ดวงประจำเดือนสำหรับเดือนเมษายนนี้ในแต่ละวันในแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงดีบางคนก็ไม่มีดวงเพราะฉะนั้นเราก็มาตรวจดูซิว่าในแต่ละวันในแต่ละคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสำหรับในช่วงของ เดือนเมษายนนี้เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำเดือนเมษายนกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในเรื่องของการเงินของท่านในช่วงนี้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านเกิดอยู่ในวันอาทิตย์การเงินของท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของกลางกลางเดือนนี้ก็ถือว่าดวงของท่าน จะมีการจ่ายเงินจ่ายทองหรือว่าจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนเมษายนนี้รายรับของท่านนั้นจะมีน้อยกว่ารายจ่ายแต่ในเรื่องของการงานนั้นถือว่างานของท่านดีท่านจะมีงานหมุนเวียนอยู่เรื่อยท่านจะทำงานตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างไม่เป็นหลังไม่เป็นที่ไม่เป็นแหล่งไม่เป็นที่อาจจะมีการโยกย้ายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ต้องใจเย็นๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของต้นเดือนเมษายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงร้ายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางคนนั้นอาจจะต้องโยกย้ายไปหางานใหม่ๆทำก็มีในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำเดือนนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็จะลุ่มลุ่มดอนดอนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของต้นเดือนนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะติดขัดเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายท่านจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่บ่อยครั้งรายรับก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรพอประทังประทังกันไปได้ในเรื่องของการเงินนั่นถือว่ายังไม่ค่อยมีความโดดเด่นเท่าไรนักบางครั้งบางคราวท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้แต่ในเรื่องของการงานนั้นก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านนั้นจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของการงานนั้นจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาหาท่านรวมถึงงานที่มีความเหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นท่านจะต้อง ทำให้เสร็จและบางทีงานมีเร่งด่วน มีงานเร่งด่วนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินให้ท่านระวังการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีบ่อยครั้งในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรถ้าหากว่าท่านอยากจะได้เงินได้ทองก็ให้ท่าน ใช้กำลังและใช้แรงงานหยาดเหงื่ออันนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำเดือนเมษายนกันว่าเป็นอย่างไรบ้างท่านใดที่เกิดอยู่ในนี้หรือว่าในวันอังคารในเรื่องของการงานก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะต้องออกพเนจรนอกสถานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางท่านนั้นอาจจะต้องไปติดต่อในเรื่องของการงานไปพบปะสังคมหรือว่าไปพบปะกับผู้คนอีกมากมายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้บางคนก็อาจจะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ในช่วงนี้แต่ถือว่าในเรื่องของการเงินก็ยังดียังมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆเงินทองนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมักจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านดวงของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงจะมีงานออกไปนอกพื้นที่แต่ตัวของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภการไปการมานั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของท่านทั้งนั้นท่านจะได้พบปะสังคมและจะได้ไปเจรจาต่างๆในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำเดือนเมษายนต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธถ้าหากว่าท่านทำงานให้ท่านระวังในช่วงนี้อาจจะทำงานส่วนรวมอาจจะมีคนคอย หักหลังหรือว่าไม่ซื่อตรงกับเราทำงานส่วนรวมนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธให้ท่านระวังไว้การทำงานส่วนรวมบางทีบางครั้งนั้นความคิดเห็นจะไม่ตรงกัน อาจจะมีการแบ่งแยกหรือว่าอาจจะมีการแตกแยกกันได้ในเรื่องของคำพูดคำจาอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังไว้อย่าใจร้อนคนที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงของเดือนเมษายนการงานนั้นอาจจะมีการสะดุดอยู่บ้างยังไม่ลงตัวพูดกันง่ายๆในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าดีราบรื่นดีแต่ท่านระวัง อาจจะมีคนมาคอยพูดจาหรือว่ามาชักชวนให้ท่านนั้นหลงกลหลง หลงคารมเขาอาจจะต้องเสียเงินเสียทองได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ ในเรื่องของการที่คนมาพูดมาจาอาจจะมาหลอกลวงให้เรานั้นเสียทรัพย์เสียสินได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างท่านจะได้โชคได้ลาภมาจากความมืดหรือว่ามาจากตัวเลขท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูหรืออาจจะได้โชคได้ลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงของเดือนเมษายน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างในช่วงของเดือนเมษายนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านก็ยังมีการดีหรือว่ามีการหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาสิ่งที่เลวร้ายก็จะทุเลาเบาบางไปคนที่เคยเป็นศัตรูคู่แข่งก็จะจืดจางหายไปเขาอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเองอาจจะไม่มาให้เราได้เห็นอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินนั้นก็ถือว่าดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านทำงานอะไรก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ ค้ำชูไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือจะเป็นคนรอบข้างก็จะให้กำลังใจและมีการสนับสนุนท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานที่ท่านทำนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเสร็จแล้วท่านจะมีชื่อมีเสียงอีกด้วยถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของการรับจ้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่างานทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็จะดีจะเป็นเงินเป็นทอง ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ของเดือนเมษายนนั้นก็ถือว่าดวงของท่าน ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรจึงทำให้ท่าน ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้นมีแต่ความดีมีโชคมีลาภการเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับอะไรท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ก็จะเป็นเงินเป็นทองทางนั้นสุขสมชื่อท่านจะทำอะไรก็จะมีแต่ความสุขความราบรื่นในเรื่องของการเงินการทองจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานก็จะยิ่งมีเงินมีทองในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะดีจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูให้ตัวของท่านนั้นได้ดิบได้ดีจะมีผู้หยักผู้ใหญ่คอย <coughs> สนับสนุนท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านทำนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทท่านก็จะได้เป็นผู้นำของคนในกลุ่มนั้น ในเรื่องของการทำงานนั้นถือว่าตัวของท่านนั้นจะมีประสบการณ์ที่ดีงานที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นงานยากงานลำบากแค่ไหนท่านที่เกิดอยู่ ในวันศุกร์นั้นก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานงานของท่านที่ทำนั้นจะมีชื่อเสียงจะมีคนเล่าลือถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำเดือนเมษายนนี้ถือว่าโชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง <coughs> ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องของการงานถือว่าจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการงานของท่านจะมีความรุ่งโรจน์และจะมีความโดดเด่นจะมีเจ้านายให้การสนับสนุนคอยประคับประคอง และท่านจะมีลูกน้องมีบริวารอีกมากมายในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในเรื่องของการทำงานนั้นถือว่างานของท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆและจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรงานที่ท่านทำจะมีความสุขมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในเรื่องของการเงินการทองนั้นจะไม่มีการบกพร่อง ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของโชคลาภก็มีในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้ว จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี